Good morning. So let's get ready with me. สำหรับเช้านี้นะคะ จะเป็นการ finalize YouTube วิดีโอโดยการเขียนแคปชั่นเขียน subtitle อะไรต่างๆ หลังจากนั้นก็จะทำการอัปโหลดแบบเป็นทางการ ถึงเวลาเริ่มทำงานแล้วค่ะ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีเคสขูดหินปูนแล้วก็ฟอกสีฟันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าการฟอกสีฟันเนี่ย process มันเป็นประมาณไหน เวลาคนไข้เข้ามาฟอกสีฟันนะคะ เราก็จะทาเจลบนฟัน เจลเนี่ยมันก็จะเป็นสารที่เรียกว่าไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉายแสงสีฟ้านะคะ แสงตัวนี้ก็จะเป็นตัวเร่งไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ทำให้มันแตกตัวนะคะ ฟันเราก็จะขาวขึ้น คนไข้ก็จะนอนบนเตียงแบบนี้เลย แล้วเราก็เอาเครื่องมาฉายตรงฟัน ระหว่างนั้นเนี่ยคนไข้ก็อาจจะฟังเพลง หรือนอนหลับไปเลยก็ได้ ส่วนหมอนะคะจะนั่งข้างเตียงคนไข้แล้วก็คอยเติมน้ำยา แล้วก็คอยสังเกตอาการคนไข้ด้วยว่ามีแบบความ discomfort ตรงไหนไหม เสียวฟันไหม คนไข้ก็จะนอนฟอกสีฟันที่คลินิกประมาณ สี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็จะสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้เลย คือฟันก็จะขาวขึ้นแล้วก็สว่างขึ้น ถามว่ามันขึ้นไปกี่เฉดสี อันนี้มันก็แล้วแต่ผลลัพธ์รายบุคคล ตอนนี้นะคะอยู่คลินิกผิวหนังนะคะ จะมาทำหัตถการพี่หมอก็จะเป็นคนที่ทำหัตถการนี้ให้เรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่มีสคริปต์
เอ่อ พี่ <laughs> ไม่มีสคริปต์นะแล้วก็ no spon นะคะวันนี้
no spon
พี่หมอช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมคะ
ชื่อหมอมานนท์นะครับ ก็เป็นหมอผิวหนังครับ จบหมอเชียงใหม่ แล้วก็ไปเรียนสถาบันโรคผิวหนังนะครับทำงานที่หลายโรงพยาบาลเลยแหละ ทั้งเชียงใหม่ทั้งกรุงเทพแล้วก็ทำเปิดคลินิกตัวเองได้ครบ สี่ ปีแล้ว
หนูก็จะเป็นคนไข้ของพี่หมอมาโดยตลอด เพราะว่าหนูอาจจะมีอาการเรื่องแพ้นั่นแพ้นี่ง่ายก็จะมาหาพี่หมอตลอด
อ่า
ก็อยากจะรู้ว่าที่เราจะทำวันนี้มันคืออะไร เท่าที่หนูเข้าใจก็คือมันน่าจะช่วยเรื่องหลุมสิวใช่ไหมคะ
หลังจากที่ผื่นหายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูความงามกันบ้าง ตอนนี้น้องลิซ่าผิวสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่าครับ แต่ว่าเราก็จะมีปัญหาไขมันส่วนเกิน หน้าไม่กระชับ
อืม
ซึ่งก็เริ่มมีได้ในคนอายุยี่สิบ กว่าเราก็เริ่มใช้ตัว
อืม
basic ก่อน ก็คือตัว อาร์ เอฟ เคยได้ยินไหมฮะ
ไม่เคย
ชื่อเครื่อง Acgen มันเป็นตัว Genfer เป็น Monopolar อาร์ เอฟ ดังนั้นก็จะช่วยในแง่ของการทำให้ตัวไขมันหดตัวลงกระตุ้นคอลลาเจน ช่วยคุมมันในคนที่เป็นสิวได้ด้วย แต่ของน้องลิซ่าพี่ก็จะช่วยเน้นเรื่องความกระชับเป็นหลัก ข้อดีคือมันไม่ต้องพักหน้าเยอะ
อืม
ไม่มีใครรู้แหละว่าเราทำตอนนี้เขารู้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าประเด็นคือเราก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราทำเออ
อ่าแล้วที่ถ่ายอยู่เนี่ยเขาก็รู้หมดแล้วสิ
แต่วันนี้ทุกคนก็จะรู้แล้ว
ใช่ครับ
ได้เลยพี่หมอ
ครับเดี๋ยวไปดูกัน ใช่มันมีเครื่อง
ตอนนี้อยู่ร้านเบอร์เกอร์นะ มากินมื้อเย็นนะ แล้วก็มากับเพื่อน เพื่อนก็เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันสมัยมัธยมนะ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่มัธยม
มหาลัย
มหาลัยพูดผิดเรามาสนิทกันจริงๆก็หลังเรียนจบ เพราะว่าเราอะอยู่แบบใกล้ๆกันแต่เออทำทำงานละแวกเดียวกัน
ละแวกเดียวกัน
อากาศวันนี้ก็คือดีมาก เห็นวิวภูเขาชัดเจนสุด
ไหนโชว์วิวโชว์วิว
ๆนี่ไง
สวยมาก
วิว วิว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะ say goodbye นะคะเพราะว่าเพื่อนจะไปเรียนต่อแล้ว
อื ม ใช
เราก็จะไม่ได้เจ่อกันอีกนานเลยใช่ไหม
แต่เดี๋ยวลิซ่าก็ต้องมาหาที่นู่น
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวไปเรียนแบบว่า take course สั้นๆ ใกล้ๆที่หมีเรียน อืม ต้องแบบ say goodbye แล้วว่า
อืมเนาะ
อืมกอดกอดกอด ตอนนี้กำลังขับรถไปทำงานนะคะ เมื่อกี้ไปร้านกาแฟมาจากตารางนัดคนไข้ก็ไม่ได้แน่นมากนะคะ การที่เราเป็นทันตแพทย์แบบนี้ค่ะ มันคล้ายๆกับว่าเราเป็นฟรีแลนซ์ไปยืมสถานที่เขาเพื่อที่จะทำงาน ส่วนคนไข้เนี่ยก็จะเป็นคนไข้ที่ติดต่อผ่านทางคลินิก ตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะ ไปทำงานก่อนนะ
อืมขอด้วย
กินไหม ค่ะ โอเค ก็ช่วงนี้เจอคนไข้คนจีนบ่อยนะคะ เราก็อยากจะสื่อสารกับเขาให้ได้กำลังเรียนคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวกับการทำฟัน อย่างเช่นคำว่าปวดฟัน ฟันผุถอนฟันอุดฟัน เราได้ใช้แน่นอน การที่เราได้เจอคนไข้ต่างชาติก็เป็นแรงบันดาลใจให้ฝึกภาษาที่สามที่สี่อะไรแบบนี้มากขึ้น เช้านี้ก็ถือว่าเป็นเช้าที่ดีมากเลย เพราะว่าได้ออกไปซื้อกาแฟข้างนอก วันนี้ก็จะทบทวนภาษาเยอรมัน ก็จะทำแบบฝึกหัด ภาษาที่เราเรียนมาเนี่ยก็จะเป็นภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะพยายาม keep up กับภาษาเนี้ย คือถ้าเรากลับบ้านไปเนี่ย สื่อทุกอย่างที่เราดูที่เราเสพเนี่ยจะเป็นอังกฤษหมดเลยสำหรับภาษาเยอรมันเนี่ยจะทวนในช่วงที่เรามีเวลาว่าง รู้สึกแบบเออชอบมุมใหม่นี้มากเลย อาจจะเห็นได้ว่ากำแพงตรงนี้เนี่ยมันมีความโล่งอยู่ คือตอนนี้เนี่ยกำลังหาโปสเตอร์หารูปมาแปะ คิดว่าน่าจะเป็นรูปสไตล์บาวเฮาส์อาจจะแปะประมาณ สี่ถึงห้า รูป ให้แต่ละรูปเนี่ยมันแบบมีความไม่เข้ากันแต่พออยู่ด้วยกันให้มันเข้ากัน เดี๋ยวจะทยอยแต่งห้องทีละมุมทีละมุม ตั้งแต่มุมนี้เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นมุมที่เราทยอยตกแต่งใหม่ ส่วนวอลเปเปอร์เป็นวอลเปเปอร์แบบใหม่เอี่ยมเลย เพิ่งเปลี่ยนจากวอลเปเปอร์สีเหลืองเป็นวอลเปเปอร์สีขาว ตอนเปลี่ยนวอลเปเปอร์เนี่ยจะมีความแบบวุ่นวายเล็กน้อย เพราะว่ามันจะต้องขยับเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างออกหมดเลย ช่างเขาก็จะแบบลอกทั้งกำแพงออกหมดเลย ฝุ่นก็จะเยอะมากๆ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าห้องเนี่ยมันมีความโล่งความสบายแล้วแบบรู้สึกว่าห้องใหญ่ขึ้นด้วยจากการเปลี่ยนวอลเปเปอร์อย่างเดียวสำหรับห้องนี้เราก็จะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย ก็ค่อยๆหาของไปนะคะสำหรับ vlog นี้นะคะก็จะขอจบเพียงเท่านี้ด้วยมุมใหม่ที่สุดแสนจะน่ารัก ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามกันแล้วก็ support กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย